นี้ เป็นภาพในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ครับ
กูจีเป็นเขตที่ราบทางต้นน้ำของแม่น้ำไส้ง่อนที่กว้างใหญ่ ด้วยกระแสน้ำที่ไหลรวยรินที่ขึ้นขึ้นลงลง กูจีเป็นดินแดนแห่งผลไม้ที่ติดต่อกันริมทางหลวงที่ให้ความร่มเย็นตลอดทั้งปีด้วยไม้ผลต่างๆของโซนร้อนที่ผลิดอกออกผลทั้งสี่ฤดูกาล กูจียังเป็นแดนสวนยางที่ราบเรียบเสมือนสนามบินที่กว้างใหญ่ ถนนหนทางขวักไขว่ กูจีมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร แต่มีเส้นทางมากหลาย ทั้งระบบคลองตัดกันขวักไขว่ทอดยาวตามทางสายแปด ทางตะวันตกเฉียงเหนือของนครไซ่ง่อน ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของอเมริกาและทางการหุ่น ด้วยสถานะเช่นนี้ ด้วยภูมิประเทศเช่นนี้ ประกอบกับธรรมชาตินี้ กูจีตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจึงกลายเป็นสถานที่ไปปิกนิก เพื่อหาความบันเทิงของชาวเมือง ในยามพักผ่อนหย่อนอารมณ์ และเป็นดินแดนของคนงานผู้ใจดี ดินแดนแห่งชีวิตบ้านนาที่สดชื่น ดินแดนของวัยเด็กที่ได้ศึกษาเล่าเรียนด้วยความสงบสุข แต่โจรอเมริกันผู้ใจโหดได้มั่นหมายทำลายล้างดินแดนผืนน้อยแห่งสันติสุขนี้ของภาคใต้ประเทศเวียดนาม อยู่ห่างจากอเมริกานับหมื่นไมล์ ด้วยคาถาอาถรรพ์ที่ทันสมัย ด้วยปืนใหญ่ยิงเร็ว เครื่องบินรบยุทธศาสตร์ บี ห้าสิบสอง และด้วยสารพิษเคมีกับไอพิษ พวกเขาหวังที่จะเจาะทะลวงเขตสามเหลี่ยมประดุจเหล็กเพชรนี้ของการปฏิวัติเวียดนามใต้ เพื่อเป็นช่องลมหายใจให้แก่ซากศพของทางการหุ่นไส้งอน โดยที่พ่ายแพ้มาสิบสองครั้งติดต่อกัน พวกนี้เปรียบเสมือนปีศาจร้ายที่ละโมบและบ้าระห่ำได้โจมตีกระทั่งวัวควายเป็ดไก่โจมตีกระทั่งต้นไม้ใบเขียว โจมตีดินแดน และโจมตีแม้กระทั่งหม้อข้าวหม้อแกงโจมตีทั้งพระพุทธรูป หมู่บ้านมากหลายที่อุดมสมบูรณ์ของเขตกูจีได้ถูกระเบิดกระสุนของวอชิงตันทำลายล้างอย่างป่าเถื่อน อาทิหมู่บ้านจางหลำนี้ทำลายเรียบเป็นหน้ากลอง พวกเขาได้บุกเข้าไปในห้วงเหวของจรยุทธ์กูจี พวกเขาคือใครกัน นั่นก็คือนางสาวเจินทิกึงเป็นสาวร่างเล็กกำพร้าพ่อแต่เข้มแข็งด้วยความอาฆาตแค้นแทนญาติและชาติบ้านเมือง เธอร่างเล็กยิ่งกว่าครูสู้รบแต่ความโกรธแค้นเหนือกว่าแผ่นดิน โดยปืนเล็กยาวและระเบิดมือที่มีอยู่ เธอได้สู้รบกับทหารชาญศึกให้ล่าถอยไปนับสิบระลอก โดยการโจมตีประเดิมชัยไม่กี่ครั้งหน่วยรบของนางสาวกึ่งได้พิชิตข้าศึกอเมริกันหนึ่งร้อยสิบแปดคน เขาคนนั้นคือฝะวันโกดผู้เป็นหัวหน้าทหารประจำตำบลที่เก่งกล้าและสามารถรักเพื่อนฝูงเป็นชีวิตจิตใจไม่เกรงกลัวต่ออำนาจระเบิดกระสุนอเมริกัน ในเมื่อเขาได้ถือทุ่นระเบิดบกที่ตัวเขาทำขึ้นเองดักทางรถข้าศึกที่จะผ่านมา เมื่อเขาเล็งกระบอกปืนเล็กยาวยิงเครื่องบินอเมริกันตก เมื่อเขาใช้โอกาสเหมาะบุกเข้าที่ซ่องสุมเพื่อเผด็จศึก ในการสู้รบพันตูกับอเมริกันไม่กี่ครั้งตัวเขาคนเดียวได้ยิงข้าศึกตายนับร้อยได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นนักรบยอดเยี่ยมสามประเภทคือ นักรบยอดเยี่ยมในการพิชิตอเมริกันนักรบยอดเยี่ยมในการปราบยานเกราะและนักรบยอดเยี่ยมในการยิงเครื่องบินตก และหน่วยจรยุทธ์ตำบลดึกเหียบของเขาทุกคนล้วนได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นอัศวินพิชิตอเมริกัน นั่นก็คือบานีชาวนาใจซื่อชั่วชีวิตรู้แต่ทำไร่ไถนาเพิ่งจะมารบศึกเป็นครั้งแรกแต่ก็คิดการได้อย่างแน่นอน รู้ท่าหนีทีไล่ของแม่ทัพอเมริกันที่มักจะเดินทัพตามแผนวิทยาศาสตร์ เพื่อวางทุ่นระเบิดบก ติดระเบิดมือตามจุดต่างๆเพื่อปราบข้าศึกได้อย่างแม่นยำด้วยผลงานที่พิชิตข้าศึกอเมริกัน สิบหก คนและปราบยานเกราะได้สามคัน นายบานีจึงได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นอัศวินพิชิตอเมริกันในระดับเกียรตินิยม นั่นก็คือนางสาววอทิโบ สาวร่างเล็กบอบบางแต่สวยงามแห่งตำบลหยวดดึก ชอบฟังเพลงมากกว่าเสียงระเบิดกระสุน แม้จะเป็นผู้หญิงอ่อนแอแต่ใจนั้นเด็ดเดี่ยว คุณผู้ชายไปถึงไหนเธอก็ไปถึงนั่น บ้างก็สะพายปืนเล็กยาว บ้างก็แบกเครื่องยิงระเบิดติดตามข้าศึกอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาแปดวัน และในการสู้รบครั้งแรกก็ได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นอัศวินพิชิตอเมริกัน ด้วยจิตใจอันแน่วแน่ที่จะปกป้องถิ่นฐานบ้านเกิด ชาวนาธรรมดาทั้งหลายนั้นของกูจีได้ทลายการเดินทัพที่มีชื่อว่ากับดัก ที่มีขอบเขตใหญ่โตของข้าศึกอเมริกัน ด้วยกับดักง่ายๆแห่งสงครามจรยุทธ์ ข้าศึกมาต้องรบ ข้าศึกไปก็เริ่มเสริมสร้างกำลัง ลูกระเบิดที่ยังไม่ระเบิด กระสุนปืนใหญ่ที่แก๊ปเน่า ซากยานเกาะและเครื่องบินอเมริกันที่ทิ้งไว้ในสมรภูมิกูจี ต่างได้เก็บเข้ามาในโรงงานช่างแสงของจรยุทธ์ทำเป็นอาวุธพิสดารที่สามารถปราบยานเกราะและปราบข้าศึกอเมริกันเป็นหมู่หมู่ โดยที่ศึกษาความคิดริเริ่มของนักรบฝะวันโกดที่ยอดเยี่ยม จรยุทธ์กูจีได้สร้างแท่นไม้ซึ่งติดระเบิดลูกปืนหลายๆลูก กระสุนปืนใหญ่ที่แก๊ปเน่าก็ใช้สว่านเจาะรูฝังแก๊สใหม่ตั้งอยู่ใต้ฐานระเบิดลูกปืน แม้จะยึดปืนใหม่ๆของข้าศึกได้หลายชนิด อาทิปืนกลมือยิงเร็ว เครื่องยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แต่จรยุทธ์กูจีก็ไม่เคยลดละในการที่จะส่งเสริมการรบตามแบบดั้งเดิมของตน หลุมขวากซึ่งก่อนนี้ใช้เป็นกับดักเพื่อจับสัตว์ป่า ข้าศึกอเมริกันย่างกายเข้ามาในดินแดนกูจี อาจจะตกตายในหลุมขวากได้ทุกเมื่อ แต่ละบ้านก็ถือว่าเป็นหน่วยสู้รบหนึ่ง แต่ละคนก็เป็นอัศวินพิชิตอเมริกัน นั่นก็คืออานุภาพชนะเลิศของจรยุทธ์กูจี แม้จะดำรงชีวิตอยู่ภายใต้ห่ากระสุนระเบิดของข้าศึกตลอดวันคืน แต่ชาวอำเภอกูจีก็ไม่ยอมทิ้งแผ่นดินแม้แต่กระเบียดนิ้ว ปักใจมั่นทำการผลิต ทำให้สุภาษิตของบรรพบุรุษที่ว่า มีเสบียงกรังเหมือนมีทัพทรงพลังเข้มแข็ง เพื่อเป็นคำขวัญในการชี้นำการปฏิบัติ นั่นก็คือมือปืนมือไถ ข้าศึกโจมตีกลางวัน พวกเขาก็ทำไร่ไถนากลางคืน
โอ้โห
ซึ่งในท้องนาของพวกเขาเต็มไปด้วยสะเก็ดกระสุนระเบิด จำเป็นที่พวกเขาจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ เพื่อให้จรยุทธ์มีอาหารเพียงพอเพื่อรบชิงชัยกับข้าศึก ข้าศึกอเมริกันประสงค์จะทำให้กูจีเป็นแดนมรณะ แต่กูจีก็ยังคงดำรงชีวิตอยู่ได้ จะอาศัยอยู่บนพื้นดินไม่ได้ ชาวกูจีก็ต้องอาศัยใต้ดิน แม้จะคับแคบและอบอ้าวไปบ้าง แต่โดยอาศัยความเฉลียวฉลาดในการจัดสรรเตรียมการ ชีวิตแห่งเสรีภาพในอุโมงค์ก็ยังคงสบายใจฉันปกติ และก็ยังคงหุงต้มอาหาร พักผ่อน ประชุม ศึกษาเล่าเรียน ฉายหนัง รับแขก รวมทั้งจัดตลาดซื้อขายสินค้าอยู่ในอุโมงค์นี้เองข้าศึกอเมริกันประสงค์จะทำให้กูจีเป็นแดนมรณะ แต่กูจีไม่มีวันตายด้วยการสร้างหมู่บ้านสู้รบ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ กูจีก็เลยกลายเป็นกับดักยักษ์สำหรับทหารอเมริกันผู้รุกราน